สัญญาณเตือนภัยสีแดงระดับมวลมนุษยชาติ โลกกำลังส่งสัญญาณเตือนพวกเราไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งขั้วโลกละลาย ฝนถล่มในหลายประเทศ น้ำท่วมฟ้าผ่า หิมะตกหนัก อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ผลกระทบที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นไฟป่า ภัยแล้ง สัตว์สูญพันธุ์ สูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ นอกจากนี้ยังเสี่ยงต่อโรคระบาด สัญญาณเตือน Climate Change รุนแรงกว่าที่เราเคยคาดคิด หลายภูมิภาคทั่วโลกเผชิญกับคลื่นความร้อนที่หนัก
เฮ้ย โลกเรากำลังร้อนขึ้นทุกวันแล้วเราทำอะไรได้บ้าง
รู้หรือไม่ แค่เปลี่ยนจากการขับรถมาเป็นการปั่นจักรยานและการวิ่ง
และเราสามารถลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 150 กิโลกรัมต่อกิโลเมตร
การปั่นจักรยานเป็นการเดินทางที่เรียบง่าย ไม่ต้องพึ่งสารมลพิษ ไม่ต้องใช้น้ำมัน ไม่ต้องมีเสียงรบกวนด้วย และยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย
ในวันที่โลกร้อน ตัวเลือกเล็กๆอย่างการวิ่งหรือการปั่นจักรยานอาจเป็นจุดเริ่มต้นครั้งใหม่และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ นี่มันตอนกลางวันนะแสงแดดก็มีเปิดไฟไว้ทำไมอ่ะ
อ้าว จริงด้วย ไม่ได้สังเกตเลย เดี๋ยวไปปิดให้
ดีเลยแค่แสงธรรมชาติก็เพียงพอแล้วไม่ต้องเปิดไฟทิ้งไว้หรอก
ใช่ใช่ค่าไฟก็ขึ้นเปลืองพลังงานอีกด้วยแถมยังส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกด้วยนะ
ดีเลย
อุ้ยแก นี่เอากล่องข้าวมาด้วยเหรอ
ใช่แล้วช่วงนี้กำลังตั้งใจลดพลาสติกอยู่อะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งมันเสียดาย
อืมดีจังเลยปกติผมก็ใช้แก้วน้ำนี่แหละ ตอนซื้อน้ำทีไรอะผมก็ใช้แก้วนี้แทนแก้วพลาสติก
เก่งจังเลย เราสั่งใส่กล่องโฟมเลยรู้สึกผิดนิดๆแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเลยลองหากล่องข้าวน่ารักน่ารักใช้ดูสิแล้วอย่าลืมพกช้อนส้อมมาด้วยนะลดขยะได้เยอะมาก
อืมจริงแฮะคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็สามารถช่วยลดโลกร้อนได้เยอะเลย
ใช่แล้วเพราะว่ากล่องพลาสติกมันผลิตคาร์บอนเยอะมาก
โอเค เดี๋ยวเย็นนี้จะไปหาซื้อกล่องข้าวกับแก้วพกพาเลย จะได้ช่วยลดโลกร้อน หนึ่งวันของเราทุกคน
รวมกันคือพลังเปลี่ยนอนาคต
รวมกันคือพลังอนาคต